ก็สวัสดีครับสำหรับวันนี้เรา A S S A ก็จะมาสปอยหนังสุดมั่นที่มีชื่อเรื่องว่า I Saw the Devil เกมล่าโหดครับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อชายโรคจิตฆ่าข่มขืนผู้หญิง ต้องดวงซวย เมื่อเขาได้ฆ่าแฟนสาวของสายลับนักฆ่ามืออาชีพ การไล่ล่าแก้แค้นอันโหดดิบเถื่อนจงบังเกิด หนังได้เริ่มต้นขึ้นในคืนหนึ่งที่มีหิมะโปรยปราย แล้วก็มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอกำลังคุยกับสามี ในขณะที่เธอกำลังลดล่าง ซึ่งรถของเธอนั้นเสียในระหว่างทางที่เธอไปทำธุระ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งครับ เขาขับรถผ่านมา แล้วก็ถามว่ารถเธอเป็นอะไรหรอ แล้วก็ช่วยดูอาการของรถครับ ในด้านสามีของเธอนั้นก็เป็นห่วงเธออย่างมาก ชายแปลกหน้าครับ ได้บอกกับเธอว่ารถของเธอนั้นติดกับกองหิมะ แต่เธอก็ยืนกรานว่าเธอจะรอรถ ชายคนนั้นครับจึงได้กลับไปที่ มีแต่เธอก็สังเกตเห็นว่าชายคนดังกล่าวนั้นไม่ยอมขับรถออกไปสักที เธอจึงเอะใจได้เปิดไฟรถขึ้น แล้วก็พบว่าชายคนดังกล่าวกำลังพยายามจะทำร้ายเธอ เธอตกใจสุดขีด เธอพยายามขับคืนเพื่อให้รอดชีวิต แต่สุดท้ายก็โดนชายคนนั้นจัดการเธอได้ในที่สุดครับ ชายแปลกหน้าครับ ได้พาเธอมายังที่แห่งหนึ่ง เธอร้องขอชีวิต แล้วก็บอกว่าเธอนั้นกำลังท้อง แต่ชายคนดังกล่าวนั้นก็ไม่ได้สนใจ เขาฆ่าเธอและชำแหละร่างกายของเธออย่างเลือดเย็น ในขณะที่เขากำลังหั่นศพของเธอนั้น ก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งตกลงจากพื้นดังกริ้ง ใช่ครับ เขาพยายามมองหาแต่ก็ไม่พบ ก็เลยล้างพื้นต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสียงที่ดังอยู่นั้นก็คือ แหวนแต่งงานของหญิงสาว เช้าวันรุ่งขึ้นก็มีเด็กคนหนึ่งพบชิ้นส่วนร่างกายของมนุษย์ เขาตกใจแล้วก็รีบเรียกเพื่อนให้มาดู แล้วภาพก็ตัดมาที่ตำรวจ เขาพยายามค้นหาร่าง ตอนนี้มีทั้งนักข่าวและตำรวจจำนวนมาก แล้วก็มีชายคนหนึ่งครับ ตรงเข้ามาถามหาว่าลูกสาวเขาอยู่ไหน แต่ก็โดนกีดกันไม่ให้เข้าพื้นที่ได้นั่นเองครับ ก็มีตำรวจนายหนึ่งค้นพบบางสิ่ง ลักษณะคล้ายกับคนจมอยู่ในน้ำ ปรากฏว่ามันเป็นหัวของผู้หญิง เขาตกใจแล้วรีบวิ่งหนีทันที ตำรวจคนอื่นๆ และผู้เป็นพ่อมารีบตรงดิ่งไปยังที่พบชิ้นส่วนนั้นทันที พวกตำรวจก็ได้เก็บชิ้นส่วนนั้นขึ้นมา แต่ด้วยฝูงชนที่มากมายนั้น จึงทำให้ชิ้นส่วนที่พวกเขาเก็บขึ้นมานั้นหล่นลงกับพื้น แล้วชายผู้เป็นสามีของเธอนั้นก็ได้เข้ามาเห็นพอดี เขานั้นตกใจมาก หน้าถอดสี อธิบายความรู้สึกในตอนนี้ไม่ถูกเลยทีเดียวครับ ในงานศพของนางเอก พระเอกได้ให้สัญญากับวิญญาณว่า ใครก็ตามที่มันทำให้เธอเป็นแบบนี้ มันจะไม่ได้ตายดี ฉันจะทำให้มันเจ็บปวด แต่ทรมานมากกว่าที่ทำกับเธอเป็นหมื่นๆเท่า เขาร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมากกับการจากไปของผู้หญิงที่เขารักมากที่สุด จากนั้นเขาก็มาขอลางานกับหัวหน้า ด้านหัวหน้าของเขาเองก็แสดงความเห็นใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เลยบอกว่าน่าจะลาสักสองเดือนก็ได้นะ แต่เขาขอแค่สองอาทิตย์ นั่นก็เพียงพอแล้ว และพระเอกของเราเขาก็มาขอเครื่องติดตามจากฝ่ายเทคนิค ด้านชายผู้ที่เป็นคนให้เครื่องนั้นก็บอกว่า จะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ แต่อยากให้เขาเดือดร้อน เพราะเขาเองก็แอบขโมยมันมา พระเอกได้รายชื่อของคนที่มีประวัติเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเพศ จากพ่อของภรรยาของเขา เพราะพ่อของเขานั้นเคยทำงานเป็นตำรวจมาก่อน แล้วเขาก็กลับบ้านไปเอารายชื่อติดไว้บนฝาผนัง เขาถ่ายรูปชายคนแรกเก็บไว้ในมือถือ แล้วก็ได้ดำเนินการตามแผนทันที ในขณะนั้นชายคนแรกในบรรดาผู้ชายที่เขาตามหานั้นกำลังนั่งดูหนังผู้ใหญ่ จู่ๆจอก็ดับ เขารู้สึกแบบกำลังได้อรรถรสมาก แต่พระเอกของเราตอนนี้เขาอยู่ในห้องกับผู้ชายคนนั้นเรียบร้อยแล้ว เขาจึงจัดการชายคนนั้นให้สิ้นฤทธิ์และไม่รีรอที่จะถามว่า นายใช่ไหม นายเป็นคนทำใช่ไหม ด้านชายที่ถูกจับตัวก็ร้องโวยวายบอกว่าไม่รู้ นี่มันเรื่องอะไรกัน และพระเอกของเราก็พยายามที่จะหาความจริงฮะ แต่ก็ได้คำตอบเดิม เพราะเขาไม่รู้จริง ๆ พระเอกตอนนี้เขาค่อนข้างหัวร้อนมาก เขาจะเดินไปหยิบเอาครีม มาฟาดใส่ไอ้นั่นของชายคนนั้นอย่างจัง แล้วก็กลับ เห็นแล้วจุกไปด้วยเลยทีเดียวครับ และภาพก็ตัดมาที่โรงพยาบาลครับ ชายคนแรกนั้นถูกนำตัวส่งมาที่โรงพยาบาล สารวัตรถามกับลูกน้องของเขาว่า นี่มันชายคนที่มีประวัติเมื่อสองปีก่อนนี่นา มันไปโดนอะไรมา ด้านลูกน้องก็ตอบว่า มันโดนครีมทุบไปที่ไอ้นั่นจนเละครับ จากนั้นพระเอกของเราก็มาตามหาชายคนที่สอง และเมื่อก็เห็นเป้าหมายแล้ว เขาขับรถชนชายคนนั้นทันที และไม่รอช้าเข้าไปเค้นหาความจริงจากชายคนที่สอง แต่แล้วเขาก็ไม่ได้คำตอบใด เพราะชายคนนี้เองก็ไม่รู้เรื่องเช่นกันครับ เขาจึงได้กลับมาที่บ้าน แล้วก็มองดูรูปชายคนสุดท้าย ในขณะเดียวกันอีกฟากหนึ่งของเมือง หญิงสาวที่โชคร้ายกำลังรอรถเพื่อกลับบ้าน แต่รอชั้นแล้วชั้นเล่าก็ยังไม่มีรถมาสักที ทันใดนั้นเองก็มีรถมาจอด ชายในรถบอกกับเธอว่า แถวนี้มันเปลี่ยวนะ รถก็น้อยกว่า กว่าจะมาก็นานมาก ให้เขาไปส่งดีไหม หญิงสาวก็บอกว่าบ้านของเธอไปอีกทางหนึ่งกัน แล้วชายคนดังกล่าวก็บอกว่า อ๋อ มันเป็นทางผ่านเหมือนกัน หญิงสาวก็ลังเล แต่ในที่สุดครับ เธอก็ตัดสินใจขึ้นรถไปกับชายแปลกหน้าคนนั้น พอขับรถไปได้สักพักครับ หญิงสาวมองรอบๆรถ แล้วทักว่านี่มันโรงเรียนใช่ไหม ชายคนดังกล่าวไม่ตอบ สักพักหนึ่ง ชายคนนั้นก็เหมือนหาอะไรบางอย่างฮะ และเขาก็เจอค้อน หญิงสาวทำหน้างงและมองไปที่ชายคนนั้น แต่ชายคนนั้นก็ได้ตอบกับเธอว่า อย่างมองได้สายตาแบบนั้น แล้วก็เอาค้อนฟาดไปที่เธอทันที หลังจากเสร็จภารกิจ เขาก็กลับบ้านมานั่งดีดกีตาร์อย่างอินดี พระเอกของเราคะ ตอนนี้เขาได้ตามหาบ้านของฆาตกรจนพบ และปลอมตัวมาเป็นคนขายประกัน เขาได้นั่งพูดคุยกับแม่ของฆาตกรเกี่ยวกับการทำประกัน ซึ่งต้องใช้รูปภาพยืนยัน และแม่ของเขาก็ได้เอาภาพตอนหนุ่มมาให้เขาดู และเมื่อพระเอกเดินออกจากบ้าน เขาก็พบลูกชายของฆาตกร เลยถามว่า ไอ้หนู บ้านพ่อแกอยู่ที่ไหน เด็กชายมองค้อนและพูดว่า ก็อยากจะรู้ไปทำไม จากนั้นพระเอกของเราก็ได้เดินทางไปที่บ้านของฆาตกร และได้ค้นข้าวของ แล้วก็ได้พบหลักฐานต่างๆ ที่อยู่ในตู้เหล็กฐาน และเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างเล็ดลอดออกมาจากช่องแคบๆ เขาจึงเดินเข้าไปดู ปรากฏว่ามันมีแต่รอยเลือด และนี่ก็คือสถานที่ที่มันใช้ชำแหละคน พระเอกจึงได้เดินมาสำรวจดู แล้วก็พบว่ามีบางอย่างอยู่ในท่อน้ำ เขาจึงเอามือไปคว้า และปรากฏว่ามันคือแหวนของนางเอกนั่นเอง และในตอนนี้พระเอกแน่ใจแล้วว่าเขาควรตามล่าใคร ภาพก็ตัดมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่งครับ ตอนนี้ฆาตกรโรคจิตเป็นคนขับรถส่งนักเรียน เขามองเด็กๆ ราวกับว่าพวกนี้แหละคือเหยื่อชั้นดี แต่เขาไม่รู้ตัวเลยว่า ตอนนี้เขาโดนพระเอกติดเครื่องติดตามไว้กับรถเรียบร้อยแล้ว หญิงสาวที่โชคร้ายค่ะ ไม่รู้ตัวดีว่าเธอกำลังจะเจอกับนรกบนดิน ที่ทักหาพามาที่แปลงเกษตรแห่งหนึ่งครับ ฆาตกรโรคจิตจับเธอมัดไว้กับพื้น และพยายามลวนลามเธอ พระเอกของเราก็ตามมาที่แปลงเกษตรแห่งนี้ ด้านฆาตกรโรคจิตค่ะ จับทูลูบไล้เด็กสาว และกำลังจะข่มขืนเธอ แต่แล้วถ้าก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้น ฆาตกรโรคจิตหันไปมองให้มันเสียงอะไร แล้วเขาก็หยิบเขียวขึ้นมา แล้วก็พบว่ามีคนกำลังเข้ามาหา เขาจึงลุกขึ้นไปไป แล้วก็ได้พบกับพระเอกของเราครับ ฆาตกรถามว่าแกเป็นใคร ตำรวจเหรอ มาคนเดียวหรือไง แต่พระเอกของเราไม่ตอบอะไร เขายืนตรงหน้าตาไม่กระพริบ แล้วฆาตกรก็วิ่งเข้าไปหาพระเอก โดยคิดจะทำร้าย แต่ก็โดนพระเอกของเราจัดการ และพลาสติกราดหน้า จนฆาตกรนั้นหมดสติ และพระเอกของเราครับ ก็เหลือบไปเห็นหินวางอยู่ข้างๆ เขาตั้งใจจะเอาหินฟาดไปที่ฆาตกรฆ่าเขา แต่ในห้วงวินาทีนั้นเอง เขาก็คิดขึ้นมาได้ว่า ความตายของฆาตกรนั้นไม่สามารถชดเชยความตายของภรรยาเขาได้ มันต้องรู้สึกถึงความทรมานให้มากกว่านี้ เขาจึงตัดสินใจไม่ฆ่าฆาตกรโรคจิต แต่เขาก็ได้เอาเครื่องดักฟังยัดเข้าไปในปากของฆาตกร และทำให้มันถูกกลืนลงไป แต่ก่อนที่เขาจะออกไป พระเอกเอามือของฆาตกรวางบนหิน แล้วก็กระแทกสุดแรง จากนั้นไอ้ฆาตกรก็ฟื้นขึ้นมาแบบมึนๆมา และมันก็พบว่าข้างตัวเขามีซองขาววางอยู่ ข้างในซองนั้นมีเงินใส่ไว้จำนวนหนึ่ง ฆาตกรเดินงงๆออกมา เมื่อมาถึงที่รถ ฆาตกรเริ่มคิดได้ว่ามันต้องมีเครื่องติดตามไว้ที่รถอย่างแน่นอน ไม่งั้นมันคงตามมาไม่ถูก แต่จริงๆ แล้ว ตอนนี้เครื่องติดตามอยู่ในตัวของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็เดินออกมาโบกรถกลับ โบกอยู่สักพักหนึ่ง เจอแท็กซี่คันหนึ่ง เขาจึงขอติดรถไปด้วย คนขับแท็กซี่ผู้ใจดี เขาก็ให้เขาขึ้นรถมาด้วย แต่นอกจากคนขับแล้วก็ยังมีผู้โดยสารอีกคนหนึ่ง ทันใดนั้นเอง ไอ้ฆาตกรโรคจิตก็สังเกตเห็นว่าหน้าของคนขับรถไม่เหมือนกับเจ้าของรถที่แสดงในบัตรเลย มันจึงคิดได้ว่ารถคันนี้ต้องถูกปล้นมาอย่างแน่นอน คนด้านหลังกำลังหยิบมีดออกมา คนขับรถก็บอกว่า วันนี้ต้องเป็นวันที่โชคดีแน่ ๆ เลย เขาได้ผู้โดยสารทั้งสองคน และคุณก็โชคดีมากเลย ที่เจอรถผม เพราะปกติแถวนี้ไม่ค่อยมีรถผ่านมา ด้านฆาตกรก็เลยบอกว่า วันนี้เป็นวันโชคดีของคุณใช่ไหม แต่สำหรับผม วันนี้คุณโชคร้ายมากๆแหละ แล้วฆาตกรก็เตรียมมีดที่ชักมีดออกมาจากตัว และปาดคอทุกคนอย่างไม่ปราณี ด้านพระเอกที่กำลังติดตามฆาตกรโรคจิต เขาก็สังเกตเห็นว่าเป้าหมายหยุดลงแล้ว พระเอกเป็นดูมือถือด้วยความสงสัย ด้านฆาตกรก็บอกว่าคิดจะปล้นใครก็ดูรุ่นด้วย พวกไอ้บ้าเอ้ย เช้าวันถัดมาครับ พระเอกก็ได้มาดูที่จุดเกิดเหตุ ก็พบว่ามีศพนอนเกลื่อน ด้านฆาตกรก็ขับรถมาหาหมอด้วยร่างกายที่สะบักสะบอม ในระหว่างที่หาหมออยู่นั่นเอง เขาก็ได้พบกับพยาบาลสาวสุดน่ารัก เดินเข้ามา และก็บอกว่าให้มารับยา ฆาตกรที่เห็นพยาบาลสาวสวย ก็บอกว่าหนูหน้าตาผิวพรรณดีนะเนี่ย มีแฟนหรือยังจ๊ะ นางพยาบาลสาวตอบไปว่าไม่มีค่ะ ด้านฆาตกรก็บอกว่า สวยๆอย่างเธอเนี่ยนะ ไม่มีแฟน และจ้องมองเธอด้วยสายตาแทะโลม และเธอก็รู้สึกโล่งใจที่ฆาตกรนั้นจากไป แต่ว่าเธอก็เห็นหน้าไอ้ฆาตกรนั่งสูบบุหรี่อยู่ในห้องรอเธออยู่ และมันก็ได้บังคับเธอให้ถอดเสื้อผ้าออก หญิงสาวยกมือไหว้ขอร้อง บอกว่าอย่าทำหนูเลย และได้แต่ร้องไห้ ด้านฆาตกรหัวร้อนบอกให้รีบถอด และขู่ว่าจะฆ่าเธอ นอกจากเครื่องติดตามที่อยู่ในร่างกายของฆาตกรจะติดตามเขาแล้ว ก็ยังเป็นเครื่องดักฟังอีกด้วย ด้านพระเอกตอนนี้ได้ฟังบทสนทนาต่ำๆของฆาตกรอยู่ ฆาตกรโรคจิตที่กำลังสนใจหญิงสาว และอยากจะสนุกกับเธอให้หายเซ็ง หญิงสาวร้องไห้ แต่ฆาตกรก็ให้เธอทำบางอย่าง อมมนกเขานั่นเองครับ พระเอกของเราก็เดินเข้ามาข้างหลังแบบเงียบๆ ในมือของเขาเทินถังดับเพลิงอยู่ แล้วเขาก็ฟาดไปที่ฆาตกรอย่างจัง ฆาตกรหยิบมีดมาแทงพระเอก แต่พระเอกของเรากลับถือมีดเอาไว้ ราวกับว่าความเจ็บปวดแค่นี้มันเทียบไม่ได้กับความแค้นของเขาหรอก และฆาตกรก็โดนซัดล่วงลงไป
พระเอกของเราเอาผ้าพันแผลมาพันมืออย่างเยือกเย็น จากนั้นเขาก็เอาเก้าอี้มาฟาดฆาตกรซ้ำแล้วซ้ำเล่า และบอกฆาตกรว่าอย่าเพิ่งรีบตาย นี่มันแค่จุดเริ่มต้น และครั้งต่อๆไปมันจะหนักมากกว่านี้ และพระเอกเอามีผ่าตัดมาตัดเอ็นร้อยหวายของฆาตกรทิ้ง ฆาตกรกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด และก็โดยเอามาปล่อยอีกครั้ง ด้านฆาตกรตอนนี้ทั้งหัวเสียแล้วก็ทั้งสงสัยว่าไอคนนี้มันต้องการอะไรจากเขา และก็ได้มองหาเครื่องติดตาม จากนั้นเขาก็จะขับรถออกไป พระเอกที่คอยขับรถตามอยู่ห่างๆ จึงได้รู้ว่าพระเอกนั้นตามเข้ามาอย่างแน่นอน เขาจึงตัดสินใจทิ้งรถและโบกรถไปบ้านเพื่อน จากนั้นพระเอกจึงโทรกลับไปหาพ่อของนางเอก พ่อของเธอพยายามพูดให้พระเอกหยุดการกระทำที่กำลังทำอยู่ แล้วก็บอกว่าหากล้างแค้นไปมากกว่านี้ มันจะมีแต่เจ็บปวด น้องสาวของนางเอกก็พยายามพูดในลักษณะเดียวกัน แต่ตอนนี้พระเอกบอกว่าเขามาไกลเกินที่จะหยุดแล้ว ถ้าเขาหยุดตอนนี้ก็เท่ากับว่าวิญญาณของนางเอกไม่ได้รับความยุติธรรม ด่านฆาตกร แต่ตอนนี้เขากำลังกินข้าวกับเพื่อนเลย ก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้เพื่อนของเขาฟัง และบอกว่าคนที่ตามล่ามันล่าเพื่อความสะใจ พอทรมานเสร็จก็ปล่อย ปล่อยแล้วก็ออกล่าอีก และเพื่อนของเขาก็บอกอีก บอกให้เขาหลบอยู่ที่นี่ก่อน แล้วค่อยหาทางหนี ด่านพระเอกของเราตอนนี้ขับรถมาจอดใกล้ๆบ้าน และคืนนั้นเองฆาตกรโรคจิตต้องออกแต่คิดถึงเรื่องที่เพื่อนเขาได้พูดไป ภาพก็ตัดมาที่เพื่อนของฆาตกรโรคจิต เขามันก็เป็นฆาตกรเหมือนกัน และหญิงสาวผู้โชคร้าย โดยมันพาไปยังห้องเชือด ในขณะเดียวกัน พระเอกก็ค่อยๆ ย่องเข้าบ้านเพื่อนของฆาตกรโรคจิต ที่กำลังดื่มด่ำกับสิ่งที่เขากำลังจะทำและบอกว่าเดี๋ยวมันก็จบแล้ว เขาจะทำให้มันเร็วที่สุด และเขาก็ได้ยินเสียงเพลงจากวิทยุของเขาดับไป จึงไปเปิดและกลับมาที่เดิม ปรากฏว่าหญิงสาวผู้เป็นเหยื่อได้หายไป ฆาตกรที่นอนไม่หลับ เขาสังหรณ์ใจว่าพระเอกจะต้องตามมาหาเขาที่บ้านหลังนี้อย่างแน่นอน ภาพก็ตัดไปที่เพื่อนของฆาตกรโรคจิต ได้พูดคุยกับพระเอกว่า เขานั่นเองที่กำลังตามล่าเพื่อนของตัวเองอยู่ กล้ามากนะ ที่บุกมาคนเดียว ไม่รู้จักเจ้าถิ่นซะแล้ว ในมือของเพื่อนฆาตกรก็ยังมีมีดอยู่ แต่ด้วยความเก่งของพระเอก เขาได้เอาแท่งเจาะน้ำแข็งเจาะไปที่มือของเพื่อนฆาตกรอย่างจัง และในขณะที่พระเอกกำลังจะสับมือเพื่อนฆาตกร ไอ้ฆาตกรโรคจิตก็โผล่ขึ้นมาและยิงทันที พระเอกของเราได้หนีออกมาหาอาวุธพร้อมลุย ฝั่งฆาตกรก็ค่อยๆ ย่องขึ้นมา ในขณะที่พระเอกกำลังย่องอยู่นั้น เมียของเพื่อนฆาตกรก็องมาด้านหลัง แต่ไม่ทันได้จะแทง ก็โดนพระเอกต่อยสวนไป ถึงกับหน้า โอ เพื่อนของไอ้ฆาตกรก็มาเห็นเมียตัวเองกำลังโดนยำ พระเอกของเราก็เหล็กฟาดเพื่อนฆาตกรหัวแตกอีกหนึ่ง เห็นเงาของฆาตกรกำลังเดินขึ้นมา ก็เลยเอาตะปูเรือใบโปรยบนพื้น แล้วกระโดดเตะจนหน้าทิ่ม และหน้าตาไม่ทราบด้วยเหล็กซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนฆาตกรแน่นนิ่ง และฆาตกรก็ถูกพระเอกมัดจับขึ้นรถเช้า วันถัดมาตำรวจก็มาที่เกิดเหตุ และก็ได้เอาผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล ด่านสารวัตรก็มาคุยกับพ่อของนางเอกแล้วก็บอกว่า เรื่องนี้มันชักเลยเถิดแล้ว คุณต้องบอกให้เขาหยุดได้แล้ว นานพระเอกเขาพาฆาตกรมารักษาที่โรงพยาบาล และก็ได้พูดคุยกับฝ่ายเทคนิค เรื่องของเครื่องติดตามว่ามันจะอยู่ในตัวของฆาตกรไปอีกนาน ตราบใดที่เขายังไม่ขี้มันออกมา ฆาตกรที่นอนอยู่บนเตียง จริง ๆ แล้วเขาแกล้งเป็นนอนแน่นนิ่ง เพื่อฟังบทสนทนาของพระเอก ตอนนี้เขานึกออกแล้วว่าพระเอกเอาเครื่องติดตามใส่ปากของเขา แถมยังรู้อีกด้วยว่าพ่อของนางเอกนี่เองที่ทำให้พระเอกต้องตามล่าเขา เมื่ออาการดี พระเอกก็เอาตัวกลับไปปล่อยอีกครั้ง เมื่อฆาตกรฟื้นขึ้นมา เขารีบมาที่ร้านขายยาเพื่อซื้อยาถ่าย ด้านพระเอกเอง ก็ฟังในสิ่งที่ฆาตกรพูดออกมาว่า มึงดีแท็กใช่ไหม มึงพลาดแล้วที่ไม่ฆ่ากู ตอนที่ยังมีโอกาส ตอนนี้มึงหมดโอกาสแล้ว มึงเล่นผิดคนแล้วไอ้น้อง พระเอกจึงรีบมาที่ร้านขายยาในทันที แต่ก็ไม่ทันซะแล้ว เภสัชกรโดนฆ่าตาย และสุดท้ายฆาตกรก็ขี้ออกมา และก็เอาเครื่องติดตามออกมาได้ และในขณะนั้นเอง ก็ได้มีตำรวจสุดสวยคนหนึ่ง มาจอดรถเพื่อเข้าห้องน้ำฆาตกรก็เลยฟาดตำรวจคนนั้น และเอาเครื่องติดตามยัดเข้าปากเขา จากนั้นเขาก็ขับรถหนีออกมา พระเอกที่รีบตามมาก็คลาดกับฆาตกรเรียบร้อยแล้ว ด้านฆาตกรโรคจิต เขาโทรหาตำรวจแล้วก็บอกว่าจะเข้ามอบตัวในตอนนี้ เขาแสยะยิ้มอย่างสะใจ พระเอกของเราที่มืดแปดด้าน เขาได้มาถามหาตัวฆาตกรกับเพื่อนมัน แต่ก็ได้รับคำตอบว่าแกหามันไม่เจอหรอก พระเอกที่กำลังของขึ้น เลยฉีกปากเพื่อนของฆาตกรนั้นอย่างเลือดเย็น และเขาก็รีบโทรไปหาพ่อของนางเอก แต่ทันใดนั้น ก็มีคนมากดออดหน้าประตูบ้าน ตัดหน้าซะก่อน ภาพก็ตัดไปที่ฆาตกรโรคจิตที่อยู่ในบ้านของพ่อนางเอก เขาเปิดตู้เย็นกินน้ำอย่างใจเย็น และก็ดูรูปถ่าย และก็ได้พูดกับพ่อนางเอกว่านางเอกหน้าตาไม่เหมือนพ่อของเธอเลย และเขาก็เอาเหล็กทุบเข้าหน้าของพ่อนางเอกอย่างโหดเหี้ยม และก็มีเสียงออดหน้าประตูบ้านดัง ฆาตกรสงสัยว่าใครมา เป็นน้องสาวของนางเอกที่กลับมาถึงบ้านพอดีเลย ภาพก็ตัดไปในขณะที่พระเอกรีบมายังจุดเกิดเหตุ มีตำรวจอยู่เต็มหน้าบ้านไปหมด และพ่อของนางเอกหน้าเละเป็นโจ๊กเลย พ่อของนางเอกจับมือพระเอกเอาไว้ และฆาตกรก็โทรมาบอกสารวัตรว่าว่าเขาพร้อมที่จะมอบตัวแล้ว ให้มาจับได้เลย ท่านสารวัตรก็เลยบอกว่าแกเอาน้องสาวของนางเอกไปไว้ที่ไหน ฆาตกรกลับบอกว่าคุณไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้น ตอนนี้น้องสาวของนางเอกโดนห่อด้วยผ้าห่มทิ้งไว้ข้างทาง ตำรวจได้มารอตามที่ฆาตกรบอก และเขาก็ขับรถมาต่อที่กลางถนน ฆาตกรที่ร่างกายเต็มไปด้วยคราบเลือด ก็ยกมือขึ้นเหนือหัว แล้วก็บอกว่าเข้ามาจับเขาได้เลย ด้านพระเอกที่รู้ว่าฆาตกรโดนจับตัวไปแล้ว เขาจะไม่สามารถแตะต้องตัวฆาตกรโรคจิตคนนี้ได้อีกแล้ว เขาจึงรีบมุ่งรถมาด้วยความไว ในขณะที่ตำรวจ ก็กำลังวิ่งเข้าไปจับ และเมื่อพระเอกมาถึงตัวฆาตกร เขาจึงชากฆาตกรโรคจิตเข้ามายังรถและขับหลบหนีไป เขาได้ขับรถกลับมาสู่สถานที่แห่งความทรงจำฆาตกรยิ้มกว้าง และไม่ได้รู้สึกสำนึกอะไรเลยแม้แต่น้อย พระเอกบอกว่าเขาประเมินค่าแกต่ำไป ครั้งนี้จะปฏิบัติกับแกให้ถูกต้อง และทันใดนั้นเอง เขาก็เอาบุหรี่จี้ฆาตกรโรคจิต ฆาตกรก็บอกว่าอยากจะฆ่าก็ทำเลย สิ้นเสียง พระเอกก็เลยเอาที่เจาะน้ำแข็งเสียบข้างแก้มเขา และบอกว่ายังหรอกมันไม่ง่ายขนาดนั้น ถ้าฉันอยากจะฆ่า ฉันฆ่าแกไปนานแล้ว แต่ฉันจะรอตอนแกเจ็บปวดว่าแกปวด และทรมานที่สุด เพราะมันคือการแก้แค้นที่แท้จริง ด้านฆาตกรเงยหน้าขึ้นมา พร้อมกับใบหน้าที่เยือกเย็น ก็บอกให้พระเอกหยุดพลังสักที เขาบอกว่าเขาไม่รู้หรอกความเจ็บปวดมันเป็นยังไง ไม่รู้จักความกลัวอะไรทั้งสิ้น พระเอกมองหน้าฆาตกรโรคจิตอย่างเครียดแค้น และเดินออกไปจากห้อง ล็อกประตู ฆาตกรโรคจิตโดนจับติดกับกับดักกิโยติน ใบมีดที่พร้อมจะบั่นคอเขาทันที หากเชือกที่เขากัดนั้นหลุดออกไป เขาเชือกอีกด้านหนึ่งโดนผูกไว้กับประตู หากใครเปิดประตูออกมา ก็จะยิ่งเป็นการดึงเชือกที่คาบอยู่นั้นออก เขาใส่หูฟังเพื่อฟังเสียงฆาตกร พ่อแม่และลูกชายของฆาตกรมาถึงบ้านของเขา พวกเขาส่งเสียงเรียก แต่เขาก็บอกปัดว่าอย่าเข้ามา ด้านพ่อของเขาบอกว่าไม่ให้เข้าไป และจะเห็นหน้าได้ยังไงล่ะ ฆาตกรโรคจิตเลยบอกซ้ำอีกครั้งว่าอย่าเข้ามา และตอนนี้เขาดึงรางเชือกไม่ไหวแล้ว และในขณะที่พ่อของเขาเองก็ดึงประตูออกสุดแรง จึงทำให้ใบมีดลงมาตัดคอหัวกลิ้งไปที่ประตูเหล็ก เขาก็ตายในที่สุดครับ และหนังก็จบลงครับ หนังเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่พระเอกโหดได้ใจเลยนะครับ
점점 끔찍해질 거야.